สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็มาพ้อกับข่อยแล้วเด้อพวกเจ้าเป็นยังไงเขากันสำบายดีว่าเขาก็สบายดี อันนี้บูมกำลังนึ่งข้าวอยู่ แต่ว่าหัวหยองจักน้อยหัวจะตื่น อันนี้ก็บักดาง <laughs> โอ้ยขี้ตาก็แจะ แล้วก็สิพาเบาะเบิ่ง บรรยากาศหนาวหนาวแต่บ้านก็เริ่มสวยแล้วก็พอให้หนาวปานใดดอก อันนี้แหละ สตาร์เตอร์ติดเรียบร้อยแล้วนี่ แต่ว่าเปลี่ยนบ้านท่านได้แล้วโทรไปถามเพิ่นตอนนี้อันนี้ สายไฟเขาก็เฮ็ดไว้ถาเรียบร้อยแล้วเสาเสือลงเบิดแล้ว แต่ก็ท่านได้ได้ดอก ไปผ้ายางเลาะเบิง นี่แหละพี่น้องหมองข่อยใส่ น้ำก็ใส่ไฟอยู่นี่เพิ่นต่อมานี่ เหล่าไก่เพิ่นเหล่าไก่น่ะอ่นเหล่าไก่พอบักดัง นี่แหละ อันนี้คันเขาอยากใส่น้ำเขาก็มาเปิดเสียบนี่ ไดน้ำก็เป็น ปลั๊กไฟอยู่นี่นี่ ปลั๊กไฟไดน้ำ มองใส่น้ำข่อยก็นี่แหละนี่แหละน้ำข่อยอาบเลย ข่อยอาบข่อยซักผ้าล้างหน้าแปรงฟันนี่แหละ บ่อนี่แหละ อันนี้ก็บรรยากาศบ้านข่อย บ้านกับบ้านพ่อกระเทิน ลงมาแล้ว นี่ก็ทางเข้าบ้านข่อย อันที่นี่ที่เพิ่นถมดินน่ะเพิ่นสิมาเฮ็ดเฮียน เป็นที่หญ้า ที่เขาจอบแต่ว่าที่ถัดไปกันนะมั้งพังหมองเป็นหญ้าเขียวๆนะที่บูมไปพามาเบิ่ง เลาะเบิ่งที่บ้านอันนี้จักมันหยังหรอของขาของแข็ง อันนี้ก็สายไฟ <laughs> กับสายน้ำ ต่อมาใส่ แล้วน้ำใดมันสีใดดอก เดี๋ยวโทรเขาถามจักรอบเดี๋ยวโทรไปถามเพิ่นว่าอัน วันอังคารหน้าเขาโทรมาหาเพิ่นใหม่เด้อเขาพาเบิ่งดอกลำไย อันนี้ผัก อันนี้บวงปลูกผักนี่ อันนี้ต้นบักพริก ก็ต้นบักเขีย จะวานได้ผักกันได้หญ้าเขากันกึบนี่ ไก่ตัวนี้มันเริ่มมาหากินไก่ไก่มือนี่ อันนั้นก็ต้นเขียเขีย ต้นเขียเขียนะบูมกำลังหนึ่งเขาอยู่ นี่ก็ต้นผักเขียวเหลือจะใบหญ้ากบบ่เลยแหละ มันก็เข้ากันกึบกับหญ้าจังอะไรผักอันได้หญ้าวะ <laughs> น่าบูม เข้ากันกึบแต่พามาเบิ่งดอกลำไย ไก่ตะกี้บ่มาหากินไก่วันนี้เดี๋ยวเบิ่งไก่มันมาเหรอเพิ่น มาหาเคีย หาย่านมาเคียผักบูมอยู่เพิ่น เสียงโคคาโคคาเพิ่น พาเบิ่งดอกลำไย สะอ่อนสะอ่อนเบิ่งดิ ดอกลำไยหลายหลายที่นี่เขามักปลูกต้นลำไยกันตัวนี้ มีสามต้นนั่นต้นนั้นอีกต้นหนึ่ง เป็นอยู่สองสามดอกกับต้นนั้นอีกต้นหนึ่ง นี่แหละ น้ำเป็นหน่วยเขาสิทายซุเบิ่งหลายหลายดกดก นี่ก็ต้นกล้วย มีหยังดอกเห็นข่อย ซ้ำนี่แหละซ้ำเห็นนั่นแหละ อันนี้ดิน <laughs> ดินมาเทตั้งแต่งวดนั่นแหละ เอาไปแต่ตื้มมันม้วนดินสุดดินหยังไปแต่ตื้มหมองบักด่างมันขุด อยู่หน้าบ้าน หานี่มันยังมาขุดอยู่ ที่นี้นะอ้าวหนาวผู้มันหลาย ท้ายางเลาะเบิ่ง นี่ดินกับทรายเดี๋ยวซ้ำนี่แหละ ซื้อแต่สมัยเฮ็ดเฮียนก็อิฐบล็อกคอลอเฉลี่ย นี่ผู้มันหลายมันก็สิอยากหนาวเนี่ยอากาศมันแห่งเย็นเสินขึ้นคนมักอากาศ เย็นๆก็สิมักด้วยแหละแต่ข่อยบ่มักเด้ หันกับผู้น่ะอยู่วัดภูเป่งอันนั้นท้าวเวสสุวรรณน่ะขาวๆหน่อยๆ เบิ่งบรรยากาศ หนาวหนาวมีแต่ภูมีแต่เขา ค่ำมาหนาวโลดนี่ หนาวแงๆแคกแงๆๆเลยเลย ข่อยแฮงลูกข่อยมันแฮงบ่มักอากาศหนาว มันได้นึงข่อยก็หนาวเด้ข่อย ยังมานี่นะโอ้หนาวคักหนาวแน่อันนี้ข้าวโพด พอ ข้าวโพดปูแล้ว โอ้อันนี้เห็นห้อยเพิ่นนั่น ลื้อออกแต่กี้มันมีทั้งอันต้นบักม่วงต้น อันต้นบักฮุ่งต้นหยังเพิ่นเอาเฮ็ดออกเบิ่ง แก้วมังกร เพิ่นสะออก กอไผ่นี่เพิ่นก็เอาออกแต่กี้กอไผ่มันอยู่หม้องหันนั่น กอบักใหญ่ ให้รถจกจกออก เบิ่งบรรยากาศ หนาวหนาวแล้วพี่น้องเบิ่ง คนมักก็มักอยู่แล้วล่ะ แต่บ่มักเบิ่งหมอกมันลง ตื่นสีสวยๆเนี่ย ตื่นเช้าได้หนาวแห้ง ที่ในเฮียนก็เย็นจ่อยๆนอนห่มผ้าอยู่ก็ได้ เบิ่งหมอกมันลงอันนี้ข้าวโพดพ่อ ข้าวโพดก็แคะแคะดอกคือต้นน้อยๆสั้นๆแต่เป็นฝักก็เด้เพิ่นน่ะ ของคนอื่นน่ะนะ งามคัก ขี่รถกายไปน้ำถงหน้าพ่อบ่ค่อยเบิ่งเนาะบ่สนใจมันเนาะเบิ่งปลูกเบิ่ง เอาไว้พ่อไปต้มกินติส่วนมากเขาสิขายอันฝักแห้งนำนี่คนนี้ดิ เห็นบ่ฟังตรงข้ามพูนเขียวๆเนี่ย ข้าวโพดเพิ่นหุ่นงามคัก อันนั้นแผงโซลาร์เซลล์น้ำประปาเพิ่น อยู่ข้างหน้า ถ้ายางเลาะเบิ่ง เงินโดน อันนี้ที่เพิ่นที่ที่บูมอยู่หม่องบูมเฮ็ดบ้านนั่น อันนี้ที่เพิ่นเพิ่นถมดิน แต่ว่าอีกอีกฝั่งหนึ่งสลับมานี่ เป็นที่บูมเด้บัดนี้ เจ้าบ้านเพิ่นเป็นญาติกันนั่นแหละซื้อที่ไหนคือได้มาขันกลางกันซั่นเด้ ก็คือบ่ซื้อเป็นผืนเดียวกันโลด สิพามาเบิ่งผักหญ้าพามาเบิ่งที่ต่อ ภูเขาหลายหลายอยู่นี่หนาว ยามมันหนาฝนหนาหยังก็หาหน่อไม้มาขายเห็นตัว นี่ ตอนนั้นบูมปลูกบูมปลูกผักกันกะหล่ำ แต่ว่างวดนี้บ่ได้ปลูกอันนี้ต้นมะขามหวานอันนี้ที่บูมเป็นที่มีที่หญ้าขันอยู่เหมือนกันแหละ พายางเลาะเบิ่งบ่ได้ลงคลิปโดน เห็นคนติดตามหลายแต่ว่าเลยอยากหาทายหาแนวทายสู่เบิ่ง ก็สิว่าเอ้าอีนี่มันคือบ่ลงคลิปจักเที่ยแหน่ คนก็ติดตามหลายเยอะลงแต่แต่ สัปดาห์ที่แล้วบ่ อันนี้ก็ที่ตรงนี้ของยายาปลูกผักนี่ น้ำสาง มันขุดไว้แนวเนี้ยโอบไว้ ว่ามันพังลงไปหลายแล้วกี่แต่ข่อยมาเบิ่งที่แรกมันบ่อันนี้ปะนี่ มันนั่น มันบ่ทะลุดินบ่ทะลุหลายปานนี้ทะลุเข้าไปข้างในตะกี้ข่อยก็บูมมาปลูกผักกันนี่อันนี้ก็แก้วมังกร ผักหญ้างามงามมันพอน้ำเนาะ